แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ
สาม action
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
มาก
Roblox จะมาเล่น map
บูล็อกครับ
มาเล่นกับพี่ไทย 1-1แบบจริงจังครับ
เพลงอะไรมาจากไหน
น้องเร็วรีบมาเร็ว
คือบาด้าติดโตโตโตบาด้าติดโต
พี่ยังขี่ม้าอยู่น้อง มา
อุ๊ยผมก็นึกว่าผมยังไม่ได้บอล เอาลืมเปลี่ยนโหมด
เป็นโมดิ
เปลี่ยนโหมดป้องกันจะได้สไลด์เร็วๆ
เป็นยัง ฮะอ๋อแล้วก็เหิน พี่นึกว่ามันเหินนะ
อันนี้ขอสไลด์ สิบเอาลืม โอ้
โอ้ย ไม่
เย่
ไม่นะไม่นะ
อ้าว
เบอร์โทร
ไม่
เล็ก ไม่เข้าไหมเนี่ย เข้าเหรอไม่เข้าเอ้ยเข้า เจ็บ ทางนี้ เฮ้ยโอ้ลืมไปแชทติอยู่ แล้วล่ะ ติคอยส่งหมดแล้ว
เออ
น้องใส่โค้ดยังครับ
ยังครับผมยังเลเวล2อยู่เลยอะ
เวล3อ่ะน้องยังเวล3อยู่เลย
ตอนนี้ผมเวล3นะ
น้องยังเวล3เมื่อกี้น้องบอก
ผม
อ๋อเวล2นี่
พูดว่าเวล2
โทษพี่ฟังผิด
อ้าวได้ไป
น้องไปไหนอ่ะ
ไปเตะที่ออกเป็นกบ
ถ้าเล่นเซิร์ฟธรรมดาพี่ส่งบอลให้น้องได้นะแต่ไม่รู้น้องจะยิงเข้าไหม เอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่นะเตมิน่าผมหมด
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เข้าไปแล้วดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกม ฟรีครับ บ้า
โอ๊ะ
พี่ไม่ได้เล่นบูล็อกนานเลยนะ สเต็ปผ่านมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยน้องได้ตี
โอ้ my god แอบติง แล้วตีผมก็ใช้อะไรไม่ได้สิ
ปกติน้องยิงน้องยิง
ตีผมก็ใช้อะไรไม่ได้สิ
ปกติน้องยิงน้องยิง ปกติน้องยิงน้องจะยิงยังไง
ยิงแบบใช้อันติกอฟคนอื่นนะแต่อันติผมกับตัวละครระดับสีแดงได้ แต่พี่
แต่น้องก๊อปเวิร์ดคลาสไม่ได้ ข้อเสียเลยออกเวิร์ดคลาสไม่ได้
ไม่เอาผมก๊อปใครซื้อไม่ได้
อัน น้องลองยิงประตูธรรมดาให้พี่ดูหน่อย
ยิง ดูเหมือนมันแรงขึ้นอะ
พี่แนะนำนะถ้าน้องจะยิงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพี่สอนยิงนะสมมติน้องเลี้ยงมาใช่ปะ แล้วน้องอยู่หน้ากูอ่ะเอ้ย น้องอยู่หน้ากูอ่ะให้น้องยิงแบบเล็งไปตรงมุมสามเหลี่ยมอ่ะ อันนั้นมีโอกาสเข้าเยอะเลย
ทำไมของผมมันบั๊กขยับไปขยับมา โอ๊ยอย่าเพิ่งของผมบั๊กเครื่องผมบั๊ก
มาอ่ะ โอ้ ลงไปเอา จึ๊บ5-4แล้ว ตัวจำแล้ว ไม่นะ เอา น้องใจเย็น น้องใจเย็น
เอา no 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 no
เฮ้ยบอลหาย
no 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 เอาลืมเปลี่ยนโหมด ป้องกัน ไม่ เพื่ออะไร เชียงกุยมาเชียงเชียงจงเชียงกุยมาเชียงกุยแล้วโก
ไม่เข้านั่นไงขันนั่น
แมวยาวเชียงกุยมาเชียงกุยมาเชียงกุย No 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 เฮ้ยลืมช่วยโก ผมเคย
เฮ้ย เจอกระเป๋าครับเนี่ย
ผมเคยได้กากามารุด้วย
กามาเร็ว
ผมก็สุ่มได้
เฮ้ยกากามารู้ดีนะถ้าเป็นประตู พี่ว่าใช้ได้เลยโมงบอลออกอะเยี่ยมเลย
ผมเคยสุ่มได้แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดีผมก็เลยเปลี่ยนพอผมเปลี่ยนแล้วผมก็ได้ลีโอเลย
แต่ถ้าน้องได้นางินี่น้องน่าจะต้องใช้ไว้ก่อนค่ะนางิมันแย่งบอลตอนคู่ต่อสู้ใช้บอลโด่งได้อะ
พี่สาวผมเคยสุ่มได้นางหยีด้วย
ใช่เหรอ
ใช่เขายังขนาดเขายังเล่นไม่เป็นเลยเขายังได้นางหยีเลย แต่ผมไม่อยากให้เขาใช้ตัวดีมาแข่งกับผมผมเลย หลอกเขาว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ
เฮ้ย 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 ไอ้พี่มันก็ไม่ค่อยดีจริงแหละเพราะถ้าเรา จับบอลไม่ได้นี่ก็ skill ก็หายแล้วเราก็จะคาอยู่ตรงนั้นจนกว่าต้องเราก็ต้องรอลงมา แล้วทีมเราก็จะเสียประตู พี่เจอว่าบ่อยนะน้อง เอ้ยเขาหน้าจอเอ้า เขาไม่ได้เขา
โอเค
จบละ
ใครชนะ
ยังไม่ได้ยิงเลย น้องชนะ พี่เล่นไม่ค่อยเก่งแล้วพี่ ไม่ได้ฝึกนานเลยตั้งแต่มา
งั้นผมปิดคลิปไปนะกันเดี๋ยวคลิปหลุดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ได้
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ ซอยจุ